เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อชายคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด จากคมกระสุนของบุคคลปริศนาที่ยิงไล่หลังเขามาติดๆ และแล้วกระสุนนัดสำคัญได้ถูกปล่อยออกจากปากกระบอกปืน เขาจะรอดหรือไม่ อลิส เดอบูเวีย เพื่อนบ้านใหม่ของโฮม ได้นำเด็กน้อยคนหนึ่งที่หลงเข้าใจผิดคิดว่าห้องของเธอนั้นคือห้องของนักสืบมือฉกาจ เด็กน้อยคนนั้นมีชื่อว่าทอมเฮิร์ส เด็กน้อยที่กำลังร้องไห้เสียใจเพราะจอร์จพ่อของเขาได้หายตัวไป หลังจากตกปากรับคำที่จะรับงานพิเศษ จากการสอบถามและสืบหาเบาะแสต่างๆ ได้ชี้นำทางโฮมไปยังลอร์ดเอ็ดเวิร์ดมาร์ชเจ้าพ่อแห่งงานการกุศล เขาเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งโครงการส่งเสริมการศึกษาแบบพิเศษ ให้กับคนยากไร้ในกรุงลอนดอน จากการเสาะหาร่องรอยและเบาะแส ในที่สุดโฮมก็สามารถสรุปได้ว่าลอร์ดมาร์ชและควอแมนคลับมีความเชื่อมโยงกัน นั่นก็คือ โครงการศึกษาแบบพิเศษที่มีให้กับคนยากไร้ นั่นก็คือการที่พวกเขาคัดคนยากไร้มาเพื่อทำการไล่ล่า เช่นเดียวกับนายพรานที่ล่าสัตว์ป่า เพื่อการแข่งขันภายในคลับ และเฮิร์ตพ่อของทอมก็เป็นหนึ่งในคนยากไร้ที่ถูกไล่ล่าอย่างเอาเป็นเอาตายมาแล้ว แต่โชคยังเข้าข้างเขา ที่เขาสามารถลอดพ้นเงื้อมือมัจจุราชในคราบนักบุญนั้นมาได้ ด้วยความแค้น เขาจึงตั้งใจจะทำเช่นเดียวกันกับพวกเศรษฐี พวกผู้ดีในลอนดอนเพื่อเป็นการล้างแค้น เมื่อโฮมประมวลผลเหตุการณ์อย่างสมเหตุสมผลแล้ว เขาจึงสรุปได้ว่าเฮิร์ตนั้นได้กลายเป็นฆาตกรโรคจิตจากความหวาดกลัวและความโกรธแค้นที่สะสมอยู่ภายในจิตใจของเขาทำให้เขามีความสุขและสนุกกับการไล่ฆ่าผู้ร่วมโครงการพิเศษนี้ และขุนนางคนอื่นๆจนไม่สามารถรับรู้ได้ว่า สิ่งไหนผิดหรือสิ่งไหนถูกนั่นเอง และสุดท้าย เขาก็ต้องจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของโฮม ที่จำเป็นจะต้องลั่นไกสังหารเฮิร์ตเพราะเขากำลังจะฆ่าผู้บริสุทธิ์อีกรายที่พบเจอในป่า ด้วยความเคียดแค้นที่ฝังลึกลงในจิตใจของเฮิร์ตนั่นส่งผลให้ทอมลูกชายเพียงคนเดียวของเขา ต้องขาดพ่อไปตลอดกาล เหตุการณ์ที่ 2 คดีสีเขียว เหตุการณ์นี้เป็นคดีที่เกิดการฆาตกรรมขึ้นภายในสวนของคลับกีฬาชื่อดังในกรุงลอนดอน ก่อนหน้าวันเกิดเหตุ โฮมได้เดินทางไปยังคลับแห่งนี้ เพื่อทำการแข่งขันโยนเปตอง และโฮมก็ได้รับชัยชนะในการแข่งขันครั้งนั้นไปในที่สุด ทางผู้จัดของคลับได้แจ้งให้โฮมมารับรางวัลในพิธีที่จะจัดขึ้นในเช้าวันถัดไป เมื่อโฮมเดินทางมาถึงคลับกีฬา เขากลับพบกับกลุ่มตำรวจที่กำลังสอบสวนที่เกิดเหตุอยู่ โฮมจึงรุดเข้าไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็พบว่า ซาคาเรียส เกสโตก แห่งสถาบันโบราณคดีในกรุงลอนดอน ถูกพบว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ พยานผู้พบเห็นได้เล่าว่า รูปปั้นของกษัตริย์มายันนั้นเป็นผู้สังหารซาคาเรียส งานนี้เมื่อผู้ต้องหากลายเป็นรูปปั้น โฮมจึงต้องทำการสืบสวนและหาเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้อย่างละเอียด เพราะคดีนี้เกี่ยวข้องกับวัตถุและคำสาปโบราณ แต่ไม่นานนัก โฮมก็สามารถรวบรวมเบาะแสและความเชื่อมโยงและเหตุจูงใจที่ทำให้เกิดฆาตกรรมนี้ขึ้น โฮมสามารถสรุปคดีนี้ได้ดังนี้ อัลเบิร์ต กูดได้วางแผนสร้างกลไกภายในรูปปั้นทำให้รูปปั้นนั้นสามารถขยับได้เฉกเช่นเดียวกับมนุษย์ นั่นคือสาเหตุที่สามารถตอบข้อสงสัยได้ว่าทำไมรูปปั้นถึงสามารถขยับได้ นั่นก็เพราะว่ามีฆาตกรตัวจริงนั้นชักใยอยู่เบื้องหลัง และทำให้มันขยับได้นั่นเอง จากนั้นเมื่อสบโอกาส เขาจึงเปิดกลไกทำให้รูปปั้นทำงานและก่อเหตุสลดขึ้นดังกล่าว ส่วนแรงจูงใจของอันเบดก็คือ ต้องการที่จะครอบครองสมบัติของซาคาเรียส เพื่อที่จะเอาไปชำระหนี้ให้กับทางสโมสรนั่นเอง เหตุการณ์ที่ 3 ความอับอาย เช้าวันหนึ่งออสันไวท์นักแสดงชายชาวอเมริกันได้เดินทางมาขออาศัยอยู่กับโฮมเพื่อศึกษาการแสดงที่กำลังจะถูกจัดขึ้น ในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยรายละเอียดเกี่ยวกับการแสดงอยู่นั้น มิสแมรี่ซูเทอร์แลนด์ได้เข้ามาขอความช่วยเหลือจากโฮม เธอนั้นต้องการให้โฮมช่วยตามหาคู่หมั้นของเธอที่ชื่อฮอสเมอร์แองเกิล เขาได้หายตัวไปอย่างลึกลับ หลังจากที่สอบถามรายละเอียดจากมิสแมรี่เพื่อเป็นเบาะแสในการตามหา โฮมก็ตกปากรับคำว่าจะสืบหาสาเหตุที่คู่หมั้นของเธอนั้นหายตัวไปอย่างลึกลับให้ จากร่องรอยที่ได้ พาโฮมสืบไปจนเจอความจริงบางอย่างที่แสนจะเจ็บปวด ถ้าจะต้องบอกความจริงเรื่องนี้ให้กับมิสแมรี่รู้ แต่ทว่าความจริงนั้นเป็นสิ่งไม่ตาย และไม่อาจหลีกหนีได้ โฮมจึงตัดสินใจบอกความจริงกับมิสแมรี่ถึงสาเหตุที่ฮอสเมอร์ได้หายตัวไปอย่างลึกลับว่า ที่ฮอสเมอร์นั้นทิ้งเธอไป สาเหตุนั่นก็เพราะว่าเจมส์เวนดี้แบงค์พ่อเลี้ยงของเธอ ต้องการที่จะเข้ามามีส่วนได้ส่วนเสียในมรดกของเธอ เขาจึงได้ว่าจ้างนักแสดงมาสวมบทบาทเป็นคู่หมั้นของเธอนั่นเอง หรือพูดง่ายๆ ก็คือหลอกให้รัก หลอกให้หลง เมื่อปอกลอกจนพอใจแล้ว เขาก็สลัดเธอทิ้งไปนั่นเอง ถึงแม้จะเป็นความจริงที่แสนเจ็บปวด แต่ก็เป็นความจริงที่มิสแมรี่จะต้องยอมรับให้ได้ และเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไป หลังจากนั้นไม่นาน มีระเบิดปริศนาถูกโยนผ่านหน้าต่าง เข้ามาภายในห้องนั่งเล่นของโฮม เมื่อเขาพิจารณาระเบิดนั้น ปรากฏว่าเป็นระเบิดทำเองแบบโฮมเมด เขาจึงตั้งสติแล้วไล่สายระเบิด จากนั้นก็ทำการเก็บกู้ระเบิดได้สำเร็จ เมื่อโดนกระตุกหนวดเสือ โฮมจึงต้องค้นหาให้ได้ว่าใครอยู่เบื้องหลังการลอบสังหารเขาครั้งนี้ และหลังจากนั้นไม่นาน โฮมก็สืบได้ว่าอาชญากรที่ลงมือในครั้งนี้นั่นก็คือเพอร์ซี่เฟลมิง แรงจูงใจของเขานั่นก็คือ เขาพยายามแก้แค้นโฮมที่ครั้งหนึ่ง โฮมเคยส่งเขาเข้าคุก โดยในแผนการนี้มีแจ็คโคเป็นคนช่วยวางแผน และเขายังได้กล่าวโทษโฮมว่า เป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาต้องวางแผนสังหารในครั้งนี้ และโฮมก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องชายของเขาต้องกลายเป็นคนพิการอีกนั่นเอง เหตุการณ์ที่ 4 ปฏิกิริยาลูกโซ่ เมื่อโฮมและวัตสันต้องพบกับคดีใหม่โดยที่ไม่คาดคิด ในขณะที่พวกเขากำลังนั่งอยู่บนรถม้า พวกเขาได้พบกับอุบัติเหตุครั้งใหญ่ใจกลางเมืองลอนดอน เขาทั้งสองจึงรีบเข้าไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ทันที เมื่อควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว โฮมจึงสำรวจบริเวณรอบๆ เพื่อหาสาเหตุที่ทำให้เหตุการณ์เลวร้ายนี้เกิดขึ้น จากเบาะแสและร่องรอยที่พบในที่เกิดเหตุ ชี้ได้ว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรม และโฮมจะต้องค้นหาแรงจูงใจที่ทำให้ฆาตกรต้องลงมือก่อเหตุร้ายเช่นนี้ โฮมสืบไปจนรู้ว่าคดีฆาตกรรมนี้เกี่ยวข้องกับการปล้นธนาคาร และหนึ่งในสมาชิกที่เคยร่วมปล้นนั้น ได้ไล่ฆ่าสมาชิกคนอื่นๆ เพื่อที่จะเอาเงินทั้งหมดไปเป็นของตนเอง นอกจากนี้ โฮมได้สืบทราบมาว่าบุตรสาวของเรจินัลด์ บุชเชอร์กำลังป่วยหนัก และต้องการเงินจำนวนมากเพื่อมารักษา ดังนั้นเขาจึงเป็นคนหนึ่งที่มีแรงจูงใจอย่างมาก อาจจะนำไปสู่การก่อเหตุฆาตกรรมในครั้งนี้ เพราะต้องการเงินจำนวนมากเพื่อไปช่วยชีวิตลูกสาวของเขานั่นเอง ดังนั้น เขาจึงร่วมมือกับเบนจามิน ฟาวเลอร์ อดีตสมาชิกที่เคยเข้าร่วมการปล้น พวกเขาช่วยกันวางแผน ก่อเหตุการฆาตกรรมครั้งนี้ขึ้น เพื่อนำเงินที่ได้มาแบ่งกันนั่นเอง เหตุการณ์ที่ 5 ความฝันที่แสนเจ็บปวด ในเหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลกระทบกับสภาพจิตใจของโฮมโดยตรง เพราะเคท บุตรสาวอันเป็นที่รักได้ถูกอลิสแฮมิลตันลักพาตัวไป และโฮมจะต้องรีบตามหาตัวเธอให้พบ และช่วยชีวิตเธอให้ได้ ก่อนที่แผนการอันสุดแสนจะบ้าคลั่งของอลิสจะสำเร็จ สาเหตุที่ทำให้อลิสต้องทำแบบนั้นก็คือ อลิสเธอคลั่งในไสยศาสตร์เวทมนต์ดำเป็นอย่างมาก โฮมรับรู้ด้านมืดของเธอได้ เพราะครั้งหนึ่ง เขาเคยแอบลอบเข้าไปในห้องพักของเธอที่อยู่ติดกันกับแมนชั่นของเขา ภายในห้องของเธอ เต็มไปด้วยรูปถ่ายแปลกๆ ยันที่เขียนไว้บนพื้น และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งดูแล้วไม่น่าจะใช่ห้องคนปกติทั่วไป โฮมตามหาเคทไปทั่ว จากร่องรอยที่อลิสทิ้งไว้ จนกระทั่งไปพบกับเรือลำหนึ่ง ที่กำลังมีไฟลุกไหม้ไปทั่วเกือบทั้งลำ ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้โฮมแทบใจจะสลาย เพราะอลิสพยายามเกลี้ยกล่อมให้เคทกระโดดลงไปในกองเพลิงกับเธอ อลิสพยายามหาเหตุผลทุกทางเพื่อให้เคทไม่อยากอยู่กับโฮม ครั้งนี้โฮมต้องต่อสู้กับความกดดันภายในจิตใจ และความจริงที่ต้องบอกกับเคทว่าเขาคือคนที่ฆ่าพ่อแท้ๆของเธอ ซึ่งเขารู้ดีว่าการพูดความจริงเช่นนี้ มันอาจจะทำให้เคทโกรธและตัดสินใจที่จะกระโดดลงไปในกองเพลิงกับอลิสก็เป็นได้ แต่เขาก็ยอมเสี่ยง เพราะสถานการณ์ในตอนนั้น เขาจำเป็นจะต้องเลือกระหว่างเคทและพ่อแท้ๆของเธอ แต่หลังจากเหตุการณ์นั้น โฮมก็ได้ให้ความรักและความอบอุ่นกับเคทมาโดยตลอด เมื่อเคทรู้สึกถึงความรักที่พ่อบุญธรรมคนนี้มีให้กับเธอ เธอจึงยอมกลับไปกับโฮม ทำให้อลิสแค้นมาก และเธออาจจะจบชีวิตลงในกองเพลิงในเหตุการณ์ครั้งนี้ ระหว่างเดินทางกลับ สองคนพ่อลูกได้ปรับความเข้าใจกัน และทุกอย่างก็จบลงด้วยดี ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้เรานะครับ